รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
ชายฉกรรจ์นะคะแล้วก็เหมือนว่าเป็นคนเมาด้วยคืออ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจแล้วก็ไปล็อกตัวแม่ค้าขายดอกไม้ร้านขายของอยู่ริมถนนแม่ค้าก็ไม่ยอมสิ่งที่เขาทำก็คือทำร้ายร่างกายนะจับมือไขว้หลังเลย
ครับ อืม
ลากไปแบบนี้แล้วก็พูดบอกว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใคร
โอ้โฮ
ไปดูคลิปค่ะ
ล็อกนะพี่ไม่มีสิทธิ์ล็อกนะขายของขายของแบบนี้ไม่มีสิทธิ์ล็อก ทำไม พี่ล็อกไม่ได้นะ ทำไม นี่ค่ะขายดอกไม้อยู่นะคะแล้วก็มานี่ โอเคหยุด หยุดหยุดไม่ได้นะทำไมพี่มาทำจับไม่ได้ ทำไม มันนึกอยู่มันนึกอยู่ หมดแล้วมาจับร่างกายผู้หญิงนะคะฟังนะคะฟังร่างกายมีคลิปหมดค่ะมีคลิปหมดไม่ต้องพูด
อันนี้เป็นกลุ่มชายฉกรรจ์นะคะสองสามคนกำลังล้อมจับนางสาวจันเพ็ญค่ะเลือดสุรินทร์เธออายุสามสิบสี่ปีแล้วก็เป็นแม่ค้าขายดอกไม้แล้วหนึ่งในนั้นก็ล็อกตัวจนแม่ค้าตกใจแล้วก็บอกว่าเอ๊ะทำแบบนี้ทำไม ก่อนตะโกนให้ลูกสาวอัดคลิปเพื่อเป็นหลักฐานนะเธอก็ยังคงมีสตินะบอกว่าเรียกให้ลูกเนี่ยอัดคลิปแต่กลุ่มชายฉกรรจ์สองสามคนที่ว่านี้ก็ไม่หยุดนะคะจับมือคุณจันเพ็ญเนี่ยนะไขว้หลังแล้วก็พูดจาข่มขู่บอกว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใครจะจับขึ้นศาลให้หมดเลย เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณซอยบางลาตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะคะยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สามีของผู้เสียหายค่ะก็คือคุณวันชาติเอาเรื่องนี้ มาร้องทีมข่าว
เรื่องคือแฟนผมกับลูกสาว
ไม่รู้เลยนะว่าชายฉกรรจ์เนี่ยเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าไม่แสดงบัตรด้วยแต่งตัวก็ไม่ใช่แต่งตัวเป็นตำรวจบอกแค่ว่าห้ามไม่ให้ขายดอกไม้แถวนี้แล้วก็ลักษณะคล้ายกับคนเมา จากนั้นก็พาตัวภรรยาไปโรงพักค่ะบังคับให้เซ็นเอกสารค่าปรับเนี่ยห้าร้อยบาทข้อหาขายดอกไม้ในที่ห้ามขายแลกกับการไม่เอาผิดในข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน สุดท้ายเนี่ยพอเขานะประกันตัวภรรยาออกมากลับถูกเรียกเงินอีก สองหมื่น บาทเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วอะค่ะ
ที่แฟนผม ไปด่าไป เพราะว่ามันถูกล็อกคอก่อน แล้วเขาแฟนผมอยากรู้ว่าเป็นใคร มาจากไหนทำไมถึงทำอย่างนี้ มันบอกว่าเดี๋ยวมึงก็รู้ว่ากูเป็นใครกูใหญ่แค่ไหนกูไม่กลัวใคร ไม่ว่าใครก็กูไม่กลัว แฟนผมเลยร้องร้องให้ เพราะว่าผมก็ช่วยเหลืออะไรแฟนผมไม่ได้ ไม่รู้จะไปช่วยยังไงได้ แค่คุยด้วยก็ไม่อยากจะคุยแล้วเพราะว่าดู เหมือนนักเลงมากกว่าเจ้าหน้าที่ผมมั่นใจว่าน่าจะมีความเมานิดหน่อย
คุณวันชาติบอกว่าการขายดอกไม้ในซอยบางลาเนี่ยจริงๆก็มีมานานแล้วไม่ใช่แค่บ้านเขานะไม่ใช่ครอบครัวเขาอย่างเดียวก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยให้ความเป็นธรรมด้วยนะคะที่สำคัญตอนนี้เขายังไม่เจอภรรยาเขาเลยก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนยังไงอยู่โรงพักจริงหรือเปล่านะคะล่าสุดผู้สื่อข่าวตรวจสอบว่ากลุ่มชายฉกรรจ์เนี่ยสรุปว่าเป็นตำรวจจริงนะคะเป็นตำรวจสังกัดสภ.ป่าตองก็เลยพยายามติดต่อผู้กำกับการสภ.ป่าตองเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้ยังให้การปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลอยู่
อืม
ดิฉันคิดว่าเป็นข่าวขนาดนี้
อืม
คงต้องรีบออกมาชี้แจงแล้วล่ะ
อ๋อนะ
เพราะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไรแล้วคือกลุ่มที่ไปขายดอกไม้เนี่ยเขาทำผิดกฎหมายจริงๆไหมต้องขุดฉุดกระชากลากถูกันขนาดนั้นเลยหรือ
ครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม